เดี๋ยววันนี้เราไปดูตะเกียงกันนะผม
สัปดาห์นี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ กับงาน Meeting Coleman Lantern Thailand งานรวมพลคนบ้าตะเกียงครั้งที่ 4 ครั้งนี้จัดขึ้นที่ Sunset22 4 คิ้วครับ แถวแถวเขาใหญ่นี่แหละ
ใช่ครับเพิ่งลงเครื่องมาเลยมาช้านิดนึงครับ
โอ้ครับผม
พร้อมกับพาไปเดินทัวร์ทุกเต็นท์มีกิจกรรมอะไรบ้าง และขนของมาเยอะกันแค่ไหน เอาตะเกียงที่เรารักมาขนมาโชว์กันเยอะแค่ไหนครับ ก็ผมก็พาไปเดินไปดูทุกซอยเหมือนเดิมนะครับ แน่นอนว่าปีนี้ตื่นตาตื่นใจกว่าปีที่แล้วมากๆ อากาศก็ดี
อ๋อพี่ burn ท่อมันใช่ไหม
ใช่ burn ท่อมัน
โอ้โหมีด้วยเหรอโอ้ยไม่ได้โม้เนี่ยไม่เคยเห็นทำไมตะเกียงทุ่งคูคืออะไรพี่ โอ้
ไม่เลย
ก็เอาผักบุ้งมาวางข้างบน
เหมือนผักบุ้งเหมือนผักบุ้ง
ใครไม่มีอะไรทำตามมาดูครับ
พี่ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมหนุ่ยจาก The Animal Camp นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวด้วยกันนะ วันนี้จะเป็นงาน meeting งานตะเกียงเขาเรียกว่างานตะเกียงเป็นงานของ ห้อง Coleman นะครับของประเทศไทยก็คือพี่ซิม เป็นคนจัดกับพี่ต้นนะครับ เป็นแอดมินในกลุ่มนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูตะเกียงกันนะผมจะพาไปดูตะเกียงว่าทำไมยังต้องเล่นตะเกียงอยู่วะเดี๋ยวผมจะไปถามเขาด้วยนะว่า ทำไมต้องใช้ตะเกียงวะทั้งที่ยุคนี้ก็มี LED เนาะมีไฟเปิดก็ติดเลยนะครับ ไม่ติดก็ชาร์จแบตหรือแบตที่อยู่ได้ 3-4 วันก็มีเยอะแยะไปนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูกันนะครับเสน่ห์ของการเล่นตะเกียงเป็นยังไงนะครับ แล้วก็วันนี้ไปกับครอบครัวนะครับ นี่ก็อยู่กันพร้อมหน้า นะ โอเคผมมาถึงงานแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูวิวกันก่อนเลยก่อนที่ผมจะเอาของลงนะตอนนี้ เริ่มเห็นเต็นท์สวยๆเยอะแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูวิวกันก่อน นี่ก็คือเขาเหมาลานนะเขาไม่ให้ปิดเนาะ กางกันตรงนี้ สวยๆนะบรรยากาศดีเนาะ สวยไหม โอ้มีเผาผิงไฟด้วย สวยจริง เฮ้ยแม็กอย่าปีนมั่วนะแม็ก อย่าปีนเดี๋ยวตก
แม่เปิดฟาร์มอันนั้นเลยอ่ะ เปิดฟาร์มในแม่ครับอันนั้นอ่ะ
สวยจริงๆว่ะเฮ้ยสวยจริงๆเลย
นก
ว้าว
เปิดภูเขาไฟระเบิดไง
สวยสวยสวยที่นี่สวย เอาล่ะเดี๋ยวผมก็จะลงตรงข้างบนนะข้างๆโคดี้นะ น่าจะดีต่อใจ อ่ะเดี๋ยวไปเก็บของกันดีกว่าวันนี้มาเบาๆด้วย แล้วอะไรเนี่ยเป็น
ผมใช้ของโชว์มันได้
อะไรเป็นแมทแพ็คเกอร์ไม่มีสมอง ค้อนก็ไม่มี เนี่ยแมทแพ็คเกอร์ไม่มีอะไรเลย
เสียใจครับ
พี่โจมาถึงนานยัง
สวัสดีครับ
มาถึงนานยังพี่
เพิ่งเมื่อกี้ก่อนพี่2 นาทีพี่
อ๋อเหรอโอ้
ครับผม
มันโทรเร่งไม่หยุดเลย
มาก็มืดเลยพี่
โอเค
มาก็มืดแล้ว
เดี๋ยวคืนนี้ดื่มนะพี่เดี๋ยวมาดื่มด้วยนะ
อุ้ยพี่ปกติผมไม่พี่
ไม่ดื่มนม
โอเคครับ
ไม่ผมเพิ่งซื้อนมสูตรใหม่มา
อ๋อเหรอพี่
ครับผม
ได้ครับพี่มีฟองไหมพี่
ไม่มี
ไม่มีเหรอพี่
หลายฟอง
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
S High S Style Husa Holla back.
แนโนเล่นะครับ แนโนเล่ก็จะบ้าไฟแบบนี้ นี่เขาก็ออกคอลเลกชันใหม่ เป็นพิมพ์ UV มีลายด้วย สวยเดี๋ยวเดินไปเรื่อยฮะ ไปดูกันว่าตรงนี้มีใครมั่งนี่ ตรงนี้สวยเลย นี่ อันนี้เต็นท์ใครอะเนี่ย โอ้โหนี่ผมคุ้นหน้ามากเลยครับเนี่ย คุยภาษาคุยภาษาเอา นี่บรรยากาศดีมากๆ
เพราะว่ามันจะมียอดอ่อนที่อ่อนแบบ
เฮ้ยเต็นท์ใครเนี่ยอุ้ยโอ้โห ชีวิตติดแคมป์ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห ไม่รู้เลยว่ามากันนะเนี่ยโอ้โห
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาเจอวันนี้
เช่นกันครับ เช่นกัน อันนี้ วันนี้มาทำคลิปไหมครับวันนี้
วันนี้เหรอคะวันนี้เราไม่ได้ทำแต่พรุ่งนี้เรากล่าวว่าเราจะมาดูมือกลอง
ขั้นเทพ
ขั้นเทพเลยเฮ้ย
เขาบอกว่าเกิดมาเพื่อฆ่าพี่ชัดเลย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผม
พรุ่งนี้เล่นเพลงอะไรคะ
ก็
เฮ้ยเล่นมุกไม่ทันเมื่อกี้ขออีกที
คาราบาว เขาบอกว่าเกิดมาฆ่าพี่ชัดเลยนะฮะ
ชัดอะไรคะ
ชัชวาน
ชัชวานคือใคร เดี๋ยวก่อน
รุ่นน้องมือกลอง โหนี่ไฟเขาเยอะมากเลยมาดูกันนะครับ อันนี้ช่องชีวิตติดแคมป์นะ นี่ดูไฟสวยงามนี่สามสี
ชัชวานคือใคร
เนี่ยเอาเตะ ชัชวานคือรุ่นน้องรุ่นน้อง
อ๋อรุ่นน้อง
รุ่นน้อง
อ๋อไม่รู้
รุ่นน้องเรียนกองมาด้วยกัน
อ๋อ
อันนี้เต็นท์อะไรครับเนี่ย เหมือนโคดี้เลยคืออะไรเนี่ย
นอตเวย์ค่ะ
เฮ้ยนอตเวย์เขามีเต็นท์เสาลมด้วยเหรอ
มี
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ หลัง แรกและหลังเดียวในไทยแต่ว่าถ้ามีคน request ก็อาจจะมีตามมาอีกหลาย ๆ หลังนะคะ
เฮ้ยเท่าที่ผมผ่านเต็นท์เสาลมมานะผมผ่านมือมาประมาณ 4-5 ยี่ห้อผมว่า อันเนี้ยตอบโจทย์นะครับ เพราะว่า ตัวเสาเนี่ยมีคานด้วยนะ แล้วก็มี เป็นผ้าเบาด้วยมันไม่ต้องแบกหนักๆอะเข้าใจไหมอย่างยี่ห้ออื่นเนี่ยหนักเลย แล้วก็มีฟุตปรินท์ให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม้พับเก็บไว้ข้างใน
อ๋ออยากจะโล่งก็ได้ อยากจะ มิดชิดก็ได้
เปิดเลยนะพี่กันฝน
เปิดได้หมดข้างๆก็เปิดได้หมด
ใช่ค่ะนี่ดึงออกได้เลยเป็นโล่งๆแล้วก็ถ้าฝนตกก็เอา
TPU
มาแปะ
อ๋อก็มี TPU มีมุ้งมีโอ้ทุกอย่างเลยครบเลย ก็ใครสนใจก็ Northway แล้วกันนะฮะ
สะกิดเข้าไปที่พี่อู๋
ไปต่อเขาไปสั่งให้เขาทำมาฆ่าโคดี้เลยนะ
เฮ้ยฆ่าเลยเหรอ
<laughs> เขาเกิดมาเพื่อฆ่าโคดี้
นี่เป็นเพื่อน
ใส่ถ้วยเลยถ้วยไหม ไม่ใช่นะมันห่วง เอานะอย่าหลุดนะตามไป
ล จะให้มันติดตัว มันจะได้สะอาดใช่เหรอ
จับเล่นดิ
ใช่เหรอป๊า
วางไว้ปลานอนอยู่แล้ว โอเคตอนนี้ผม เก็บของ จัดเต็นท์อะไรเสร็จหมดแล้วนะนี่ก็หน้าร้อนแล้วนะแต่ว่าอากาศ ก็ยังเย็นอยู่นะถือว่าเย็นอยู่ใช้ได้ครับ แต่คลิปนี้ไม่มีอะไรนะก็จะโชว์ผ้าแค่นั้นเอง เดี๋ยวไปอาบน้ำครับเดี๋ยวคืนนี้อาจจะไม่พาเพื่อนๆไปดูนะเพราะวันนี้เหนื่อยมากๆเดี๋ยว อาบน้ำแล้วก็นอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เต็มๆเลยนะครับพรุ่งนี้งาน Coleman เนี่ยเป็นงานตะเกียงนะรวมตะเกียง ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเรานะครับสำหรับใครที่สนใจเล่นตะเกียง นะเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเจอกับพี่ซิมนะครับแอดมินพี่ต้น นะตะเกียงทุ่งคุนะครับ เราจะไปศึกษากันว่าตะเกียงทุ่งคุ เป็นใครมาจากไหนนะครับทำไมต้องอยู่แถวทุ่งคุก็ไม่รู้นะ ก็กำลังขึ้นไปที่คาเฟ่เขาเนาะ ภายในงานก็จะประมาณนี้นะนี่คือภายในงานนะที่มีธง ประเทศไทยทั้งหลายนะครับ นี่ตรงนี้เป็นลาน VIP นะ550มีร่มด้วย เดี๋ยวขึ้นไปดู Sunset22 กันก็ถึงร้านเขาแล้วนะครับก็ บรรยากาศดีมากข้างบนเนี่ยถ้าเป็นตอนเย็นคงจะดี นี่นะเมนูนะฮะ ช็อกโกแลตอะไรนี่นั่นนะประมาณนี้เครื่องเขาอลังการเลยแล้วก็มีกาแฟด้วย เห็นไหม กะเพราไก่กะเพราอะไร80 บาท สวยๆแล้วก็ข้างบนเขามีของแคมป์ด้วยเห็นไหม โคตรเท่เลยเนี่ยบอกเลยนะ เด็กๆก็นั่งรอกันตรงนี้นะ เดี๋ยวตอนเย็นมาดูคนจะเยอะกว่านี้นะเดี๋ยวตอนนี้ก็ชิวๆอยู่ตรงนั้นนะเห็นว่าที่มันมี ผมซูมให้ดูนะมันมีเขาเรียกว่าอะไรอะกังหันด้วยนะ
สบาย ชิวอยู่
แล้วพวกเรา
นี่คืออะไรเนี่ย ร้าน Sunset22 ก็จะเท่อย่างนี้นะ
ของใครอ่ะ
นี่นะฮะมีไอติมด้วย
โอ้โห
ใครเอามาให้นะผอ.
พี่ผอค่ะ โอเค
พี่โอ มมาให้สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห นี่นะย้ายทัพนะ คือมาจาก UAE เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับเพิ่งลงเครื่องมาเลยมาช้านิดนึงครับ
โอ้ครับผมโอ้โห
บรรยากาศดีครับเหมือนที่บ้านครับขาดแค่อูฐครับ
พูดไทยชัดนะเนี่ย
อยู่มานานแล้วครับ
อยู่มานานอ๋อคนไทยเหรอครับเนี่ย
เขาแจกเบียร์ครับผม
โอ้โห มาครับบัตรนะ โอเค
30นะครับเพราะฉะนั้นเวลา2 ทุ่มนะครับ 3งั้นเดี๋ยวตอนนี้นะครับเรากำลังจะเปิดเบียร์สดนะครับก็
เดี๋ยวเราไปดูโซนนี้บ้างดีกว่า โหดมากเนี่ยโหดมากเลยข้างหลังผมเนี่ย โอ้โหเยอะป่ะ โหเยอะจริง โหนี่โหดว่ะโอ้โหสวย เจ้าของเต็นท์อยู่ไหนเนี่ย
นี่ครับ ครับพี่
โหชื่ออะไรครับผม
การครับพี่
การโหเดี๋ยวผมพาดูหน่อยครับอันนี้คือตะเกียงอะไรครับผมขอความรู้หน่อย
รั้วพี่
ตะเกียงรั้ว
ใช่
ผมเห็นเดี๋ยวนี้เขาเริ่มมานิยมกันแต่ว่ามันมีของปลอมออกมาด้วยแต่อันเนี้ยน่าจะเป็นของแท้ถูกไหม
ครับพี่
แล้วมันต่างกันยังไงนะอันนี้มันของเก่าเก็บหรือยังไงฮะ
มันน่าจะเกือบ100 กว่าปีแล้วครับพี่
100 กว่าปีเลยเหรอ
ใช่ครับน่าจะเกือบร้อย
โหแล้วไปหาที่ไหนได้ยังไงครับ
ส่วนใหญ่ก็กดมาเองบ้างครับขอแบ่งพี่บางทีเขาก็ไม่มีแบ่ง
อ๋อ
เราก็ต้องรอจังหวะเหมือนกันพี่ ส่วนใหญ่จะรอจังหวะครับ
อันนี้คือใช้น้ำมันก๊าซหมดเลยใช่ไหมครับ
พาราฟินพี่
พาราฟินเอาพาราฟิน
น้ำมันก๊าซจะมีกลิ่นรบกวนเพื่อนข้างๆนิดนึง
อ๋อแล้วโป๊ะนั้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ 10,000 กว่าบาทครับพี่
โอ้ย
โอ้10,000 กว่าบาท
ทำใจซื้อได้ไงครับ
สวยพี่ สวยอย่างเดียวเลย
มันต้องทำใจนะ
แต่ไซส์เล็กไซส์เล็กพวกนี้หายากพี่กำลังหาอยู่
พวกนี้เห็นเพื่อนบอกว่าหายากที่มันจะมีป้ายจีนตรงนี้ด้วย
หายาก
ป้ายจีนเขาจะไม่เล่นกัน
ไม่เล่นนะพี่
แต่จะเล่นตัวจีนอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้เป็นพวกตอง
ตองเหรอ
ตอง8ตอง7ตอง6แล้วมันจะมี4
โอ้นี่เรียงไซส์กันเลยนี่
3 2 ใช่พี่
โอ้ยเฮีย โหดจัด อันหมดนี้เท่าไหร่ครับ4 ดวง
หลักแสนพี่
อุ้ยจริงไหมเนี่ย
ใช่ ประมาณ300,000เกือบ4พี่ เกือบ400,000
เวอร์เลยเนี่ย
แล้วถึงว่าดิ ร้านข้าวแกง
เย็นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห มุมนี้สุดยอดเลย สว่างมากครับ พี่อันนี้พี่ทำอะไรอยู่ครับ
หมายถึงอาชีพนะครับ
ไม่ โอ้โห
กำลัง burn เพื่อจะจุดตะเกียงครับ
burn เพื่อที่จะจุด
ใช่ครับ
อันนี้คือเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนไส้ หรือว่าไส้เดิม
แต่ว่าไส้เดิมเนี่ยครับแต่ว่าคือเรา burn ไฟให้มันร้อนก่อนเพื่อจะจุดติดง่ายๆไงครับ
อ๋อพี่ burn ท่อมันใช่ไหม
ใช่ burn ท่อมัน
อ๋อเพิ่งรู้เนี่ย
ไม่งั้น ไม่งั้นเพอถ้าเราไม่ burn ก่อนเนี่ยเราไปจุดปุ๊บมันถ้าไม่ถอยพวกนี้มันจะปุ๊บแรงขึ้นมา
ใช่อ๋อจริงไหมเนี่ยโหไม่มีใครบอกผมเลย
ก็ดูจากพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเขาทำงานก็เลยว่าโอเคก็เลยทำแบบนี้
เผาท่อให้ร้อนก่อน
เผาท่อเจนให้มันร้อนก่อน
อ๋อเมื่อกี้พี่จุดติดเลย
ใช่ครับแล้วก็จุดเราก็จุดติดเลยง่ายแล้วก็ ไม่บึ้บบับแบบจนน่ากลัวอะไรเงี้ย
เข้าใจแล้วครับอ๋ออันนี้คือรุ่น 200A
200A ใช่ครับ
ทำไมเขาฮิต 200A กันนะพี่
ถ้าถามผมว่ามัน ทรงแล้วก็ รูปทรงแล้วก็ความสว่างเนี่ยคือค่อนข้างที่จะ
ชัวร์
สวยด้วยแล้วก็สว่างจ้าด้วยครับ
แล้วไอ้โมเดลที่ออกมาใหม่ๆมันเล่นได้ไหมพี่
ก็เล่นได้อยู่นะครับแต่ว่าด้วย ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบไอ้ที่มันเก่าๆคลาสสิกอะไรด้วยก็เลยแบบชอบมอง
เก็บของเก่า
ของเก่าอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อคือเผื่อบางคนสงสัยแบบผมก็คือว่าอ้าวไอ้ที่มันมีขายทุกวันนี้ ไปเดินไปซื้อเลยเนี่ยทำไมไม่เห็นพวกพี่มีเลย ทำไมพวกพี่มีมาถึงก็200A
ก็มีบ้างแต่ว่าไม่ได้ขนมา
อ๋อ
คือจริงๆเหมือนถ้าเราเริ่มเล่นตั้งแต่แรกอะเริ่มเล่นแรกๆก็คืออาจจะแบบมองของใหม่ไปก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเล่นแล้วก็ศึกษาไปเรื่อยปุ๊บเนี่ยมันจะกลายว่าเอ้ย
อินเข้าใจ
ด้วยแล้วก็อยากจะได้ที่เป็นของเก่าหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมครับครับ
นี่อันนี้ก็มาแนวเบา แนวสายเบา แสวเบาก็ทำได้ ก็พกได้ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ผมบอกเลยนะว่านี่ยังเป็นแค่น้ำจิ้มเล็กๆเลยนะยังเป็นแค่1ซอยเท่านั้นทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 7-8 ซอยเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับถ้าไม่เหนื่อยกันก่อนสวัสดีครับพี่อันนี้เอาอะไรมาบ้างพี่
ซีรีส์ตัวจิ๋วครับ
โอ้โหมีด้วยเหรอโอ้ยไม่ได้โม้เนี่ยไม่เคยเห็น โอ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอพี่ แพงไหม
ไม่แพงหลักพัน 4-5 พัน
จริงเหรอ
แต่สี
โหนี่ตัวจิ๋วว่ะ น่าพกกว่าอีก โอ้จิ๋วหมดเลยด้วย
จิ๋วหมดเลยนี่จิ๋วหมดเลย
โอ้จิ๋วหมดเลยด้วย
สี
ไม่มีใครมีเลย โอ้เกิดมาไม่เคยเห็น โอ้โห เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไส้เดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไส้เดียว เป็นตระกูล222
222อ๋อ
ใช่222 229พวกนี้ตัวจิ๋วหมด
เกิดมาไม่เคยเห็นนะเนี่ยแล้วพี่ไปซื้อที่ไหนอะ
ในเพจ Coleman นี่แหละครับ
ก็หรอ
ใช่ แล้วเราจะเก็บรุ่นนี้แล้วก็ โพสหา คนที่เขามีก็แบ่งมา สีนี้สีนี้มีมันจะมีตัว อเมริกากับตัวแคนาดา
อ๋อ
สีดำก็มีสีดำก็มีอเมริกาแคนาดา
แต่ ก็ เลิกผลิตแล้วถูกไหมพี่
น่าจะเลิกผลิตแล้วนะ
ไม่เคยเห็นเลย
เห็นมันน่ารักดีก็เลยซื้อเก็บ
ขอบคุณมากครับพี่โอมครับ
เสียงหัวใจที่เคยได้ยิน รอยจูบที่เคยฝากไว้ในใจ
คือบางเต็นท์ผมก็ไม่กล้าเข้าไปคุยแล้ว
แค่อยากจะ
ต้องค่อยๆเข้าไปคุย มาดูข้างหน้าผมนะผมกางติดกับพี่เขานะครับ โหดมากโหดมาก โหดทุกตัว โห นี่เรามาดูของนะตะเกียงทุ่งคุนะครับ ตะเกียงทุ่งคุนี่เยอะมากเลยนะครับ อลังการจริงๆนะนี่ไม่ขายนะผมถามแล้วนะ ไม่ขายนะ นี่อันนี้เต็นท์ YSY1 YSGMS
วัน
ผมสงสัยมานานแล้ว
ครับสวัสดีครับ
ทำไมตะเกียงทุ่งคูคืออะไรพี่ ได้ยินแต่ชื่อ
อ๋อตะเกียงทุ่งคุผมอยู่เขตทุ่งคุก็เลยไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรก็เลยแบบ
ตะเกียงทุ่งคุ
ใช้ชื่อว่าตะเกียงทุ่งคุไปเลยดีกว่า
ไม่เป็นร้านหรือว่าเป็น
จริงๆจริงๆผมเป็นสะสมครับ
สะสมอย่างเดียว
สะสมแล้วก็มีขายบ้างขายนี่หมายความว่าคือไม่ได้ขายเป็นอาชีพแต่ว่าคือแบบว่าเราได้มาตะเกียงมีซ้ำกัน เราก็แบ่ง
มี ปล่อยบ้างมีอะไรบ้าง
แบบเบาๆแบ่งกันไปอะไรเงี้ยครับพี่
แบ่งกันเล่นแบ่งกันหน่อย อ๋อคือเอาตรงๆก็คือเป็นผู้เล่น
ใช่ผู้เล่นแล้วสะสมมากกว่า
โอเค นักสะสมโอเคเข้าใจแล้วครับขอบคุณครับพี่
สะสมครับ ครับ
แป้งฟ้าไม่สำเร็จเลยทำไมถ่ายคลิป
นี่อันเนี้ย ปาชอบนะเพราะว่าเขาวางแบบกระจายกันเขาวางแยกๆกันเห็นไหม มันเวลาเราเห็นแล้วมันแบบมันสว่างตาเลย แต่เด็กๆห้ามไปโดนเลยนะเพราะว่า
เขาจุดไฟ
ใช่งานตะเกียงเงี้ยก็จะได้เจอกับอะไรที่แบบ แปลกๆตาที่เราไม่เคยเห็นนะอันนี้ก็คืองานตะเกียงนี่คือพี่ซิมนี่ไปดู พี่ซิมขออีกทีดิ ไฟลุกโชว์เด็กหน่อย
จุดไม่ติดอาย อายเลยจุดไม่ติด
<laughs> โอ้
ทำไม่ได้
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ อันนี้คือการจุดตะเกียงนะครับ
ดูกัน
ถ้าไม่ติดนี่แม่งโคตรอายเลย
<laughs> นี่ต้องปั๊มลมก่อนปั๊มลมปุ๊บ
หมุน
หมุน
แล้วก็จุดเกียง
แล้วก็เปิดปั๊บนี่เปิดแล้วนะเปิดแล้วปุ๊บ โอ้
ไม่
เอาผักบุ้งมา
เหมือนผักบุ้งเหมือนผักบุ้ง
กระทะ
พี่ซิมงานมีกี่คนวันนี้
ผักบุ้งอยู่
น่าจะประมาณ180
โอ้ ครั้งที่ไหนแล้วพี่ Coleman ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ครั้งที่4แล้วครับ
โอ้ครั้งที่4แล้วนะคนมาเยอะมาก นี่เดี๋ยวดูสักหน่อย สวยๆมาเลยนะ
โอ้โชคดีมากโอ้ยพี่ยุ้ย พี่ยุ้ยตอนเป็นงาน backpacker ได้ไหมเนี่ยเสื้อ ได้แล้วได้อีกโอ้โห เอาซื้อก็ตัวหนึ่งได้อีกตัวหนึ่งพอดีเลยครบพอดีเลยอีกคนหนึ่งอะครับ
ท่านอ๋อโอเคมาแล้วค่ะ
ใครเอ่ย
ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิป Coleman Lantern ครั้งที่4นะก็ถือว่าเป็นครั้งที่อบอุ่นมากกว่าทุกครั้งที่ผม เคยไปมานะครับผมเคยไปมางานที่3หรือ2เนี่ยแหละนะก็ยังรู้สึกว่าที่บิ๊กลีฟนะ ผมรู้สึกว่าที่นี่อบอุ่นกว่าไม่รู้เป็นเพราะอะไรเพราะว่าเรารู้จักคนเยอะขึ้นหรือ เขาดูแลดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็สำหรับกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ happy นะมีแต่คนที่บ้าตะเกียงมาเจอกันนะครับก็คือ เวลาเราบ้าอะไรเราก็อยากจะไปเจอคนที่บ้าเหมือนเราใช่ไหมซึ่งก็อย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่คลิปผมจะได้ขึ้นไปหาเพื่อนๆนะแล้วก็ เจอผมที่ไหนก็ทักกันได้นะครับผม ยินดีกับทุกคนนะครับแต่ว่าบางทีผมอาจจะ หลับนะบางทีผมไปแคมป์ที่ไหนผมอาจจะหลับนะหลับโดยไม่รู้ตัวก็อย่าว่ากันนะครับเราเจอกันใหม่แล้วกันนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับจาก Sunset22 บรรยากาศดีมากคือ เช้ามาคือแบบดีไม่มีแดดไม่มีอะไรเลยอ่ะปกติแดดมาแล้วนะต้องแบบวิ่งหนีแล้วนะ เนี่ยเด็กๆก็เล่นกันสบายมาก Sunset22 คือเป็นที่ที่ หน้าหนาวต้องมาให้ได้แล้วก็หน้าร้อนก็มาได้นะหน้าร้อนก็มาได้เพราะอากาศก็เย็นเหมือนกัน นะแต่ว่าก็หาแดดหาอะไรมาคุมแล้วกันนะเพราะแดดก็ร้อนถ้าแดดร้อนอ่ะ แต่ว่าตอนนี้โอ้โห happy สุดๆนะบรรยากาศ มีบาร์ ซึ่งเป็นบรรยากาศเดี๋ยวไปให้ดูบาร์กันอีกทีนะ นี่นะฮะ นี่ นะ Sunset22 โอเคนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดี เรามีใครบ้างนี่มีพี่โจด้วย
สวัสดีครับ
พี่โจแมทแพ็คเกอร์ พี่แก่นพี่จอยพี่มัดพี่ชิ แล้วก็พลอยครับสวยที่สุดในงาน
โอ้จ้ะ
พี่เล็กอะพี่เล็กไปไหนล่ะ
พี่เล็กอยู่ในเต็นท์กับพี่ไปแล้ว
เฮ้ย อ๋อเหรอ อันนี้บรรยากาศกลางคืนเป็นอย่างนี้ หิวข้าวเปล่ามากินด้วยกันไหม มากินด้วยกันปะเรียบร้อยแล้ว
ทอดไข่เจียวให้กินแล้ว
โอ้โห นี่ นี่ Dragonfly รู้ป่าวว่า Dragonfly แปลว่าอะไร จริงๆ Dragonfly แปลว่าแมลงปอนะครับ มันคือแมลงปอ
แต่ว่า present แปลว่ามังกร
<laughs> ไม่ใช่มังกรนะครับ
present แปลว่ามังกร
มันคือแมลงปอ นี่จะกางปีกแบบแมลงปอไง หรือจะ present ไปว่า มังกรที่บินได้ โอเคอยู่ก็ตอกนี้ หลักการเขามีแค่นี้นะ ขึ้นอุโมงค์แล้วก็ตอกอย่างเงี้ยเหมือนอุโมงค์เลยนะ ทีนี้เราก็ดึงชายดึงชายนะครับ
เดี๋ยวค่อยหลุด
นี่ดึงชายแบบนี้ นี่สวย เดี๋ยวเราค่อยมาดูทีเดียวแล้วกันนะครับ ตอนนี้ทำอย่างอื่นก่อนเถอะ นี่นะงานตะเกียงนะครับมืดๆก็นั่ง โอ้โห 200A ตัวนี้แรงมากเลยนะ มิกอย่าตก เดี๋ยวตกลงไปมานี่
ห้องน้ำตรงนั้น
มานี่ตก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันเนี่ยชุดใหญ่
ดูข้างบนดูข้างบน